สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FactoriPro Podcast พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่ได้ความรู้เรื่องโรงงานแบบเข้มๆ กลับไปใช้หน้างานได้จริงกับผม Pro จาก FactoriPro ครับ คุณเคยเจอไหมครับ Bearing Motor ที่เพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานทำไมมันพังอีกแล้ว เสียงดัง ร้อนจี๋ และพอถอดออกมาดูสภาพเหมือนถูกเผามาเลย หลายคนโทษว่า Bearing ไม่ดี แต่หารู้ไม่ว่ามือสังหารที่แท้จริง อาจจะเป็นสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด นั่นคือจาระบีที่คุณเลือกใช้ครับ วันนี้เราจะมาตีแผ่ความจริงที่ว่า จาระบีไม่ใช่แค่จาระบี ในหัวข้อ จาระบีทนร้อน vs จาระบีธรรมดา เลือกผิดแบริ่งไหม้ไม่รู้ตัว เพื่อให้เห็นภาพ ผมอยากให้คุณมองจาระบีเหมือนน้ำมันทำอาหารครับ คุณใช้น้ำมันสลัดสำหรับผัดไฟอ่อนๆได้ แต่ถ้าคุณจะทอดของในกระทะร้อนๆ คุณต้องใช้น้ำมันสำหรับทอดโดยเฉพาะที่ทนความร้อนสูงได้ ถ้าคุณเอาน้ำมันสลัดไปทอดเกิดอะไรขึ้นครับ ไหม้ควันโขมง จาระบีก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ จาระบีธรรมดา General Purpose Grease มันก็เหมือนน้ำมันสลัดครับ เหมาะกับงานทั่วไป อุณหภูมิไม่สูงมาก รับแรงไม่หนัก เช่น บูชพัดลม ข้อต่อ หรือแบริ่งที่หมุนช้าๆ จาระบีทนร้อน High Temp Grease นี่คือน้ำมันสำหรับทอดของเราครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อทำงานในสมรภูมิเดือดๆ เช่นแบริ่งมอเตอร์ที่ทำงานต่อเนื่อง ลูกปืนในเตาอบ หรือจุดที่ต้องรับทั้งความร้อนและแรงกดสูง แล้วอะไรคือความลับที่ทำให้มันต่างกัน คำตอบอยู่ที่ 2 อย่างครับ คือสารอุ้มน้ำมันหรือ thickener และจุดหยดหรือ dropping point สารอุ้มน้ำมันเหมือนฟองน้ำ จาระบีธรรมดาส่วนใหญ่ใช้ลิเธียมหรือแคลเซียมเป็นเบส มันทำงานได้ดีในอุณหภูมิห้อง แต่พอเจอความร้อนสูงๆ ฟองน้ำนี้จะคลายตัวและปล่อยน้ำมันหล่อลื่นออกมาจนหมด กลายเป็นกากแห้งๆ ที่ไม่ช่วยอะไรเลย จาระบีทนร้อนจะใช้สารอุ้มน้ำมันที่ซับซ้อนมากกว่า เช่น โพลียูเรีย หรือเบนโทไนท์ที่ทนความร้อนได้สูง มันจะยังคงอุ้มน้ำมันหล่อลื่นไว้ได้ แม้ในอุณหภูมิที่สูงจัด จุดหยด Dropping Point นี่คืออุณหภูมิวิกฤตที่จาระบีจะหมดสภาพและกลายเป็นของเหลวไหลออกมา จาระบีธรรมดาอาจมีจุดหยดแค่ 150ถึง180 องศาเซลเซียส ในขณะที่แบริ่งมอเตอร์ที่ทำงานหนักๆ อุณหภูมิอาจสูงถึง 120 องศาเซลเซียส ซึ่งเข้าใกล้จุดอันตรายมาก จาระบีทนร้อนจะมีจุดหยดสูงกว่า 250 องศาเซลเซียสขึ้นไป ทำให้มันยังคงสภาพเป็นจาระบี และทำหน้าที่หล่อเลื่อนได้อย่างสมบูรณ์ Checklist เลือกจาระบีให้ถูกงาน งานทั่วไปอุณหภูมิต่ำกว่า 80 องศาเซลเซียส ใช้จาระบีอเนกประสงค์ได้ครับ เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 มอเตอร์ไฟฟ้า ปั๊มน้ำ หรือแบริ่งที่ทำงานต่อเนื่อง อุณหภูมิ 80-150 องศาเซลเซียส ต้องใช้จาระบีทนร้อนเท่านั้นครับ มองหาคำว่า High Temp หรือ Polyurea Grease
งานที่ร้อนจัดๆ เกิน 150 องศาเซลเซียส เช่นในเตาอบ ต้องใช้จาระบีชนิดพิเศษสุดๆ ครับ เช่น จาระบีซิลิโคน หรือ PFPE สรุปง่ายๆ ครับ อย่าประหยัดเงินไม่กี่บาทกับจาระบีผิดประเภท แล้วต้องไปเสียเงินหลายพันหลายหมื่น เพื่อเปลี่ยนแบริ่งและหยุดรายผลิตครับ การเลือกน้ำมันทำอาหารให้ถูกกับความร้อนของกระทะ คือหัวใจของการซ่อมบำรุงที่แท้จริง